ครับสวัสดีครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมครับ วันนี้เป็นวันที่สี่ครับ หลังจากที่เราตัดหญ้า แล้วก็ ตัดแต่งกิ่งนะครับ ไผ่บงหวานที่เราปลูกไว้ โซนนี้ก็ปลูกไว้ ห้า เดือนนะครับ ห้า เดือน แล้วก็ สี่ เดือนครับ ห้า เดือน สี่ เดือนครับ ก็จะมีทั้งแบบเพาะเมล็ดเบอร์สอง เบอร์สาม แล้วก็เบอร์เก้า แล้วก็จัมโบ้นะครับ วันนี้ก็ ตัดแต่งเป็นวันที่สี่นะครับ ฝั่งนี้ก็ตัดแต่งเรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้ น่าจะจบจะเสร็จนะครับ ของการตัดแต่งไผ่บงหวานนะครับ ที่ เราปลูกไว้นะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการ ไล่ระบบน้ำครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ย นะฮะ พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศนะครับของการ ตัดแต่ง ไผ่บงหวานนะครับ ที่เราปลูกไว้ ห้า เดือนครับกับสี่เดือนนะครับ ปลูก สองชุดนะครับ ปลูกแซมครับ อันนี้ก็ ปลูกระยะ สองคูณสองครับ สองคูณสองครับ ฝั่งนั้นก็จะปลูก มะเขือ แซมด้วยครับ มะเขือแซมด้วย ก็มี ต้นเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ นี่มะเขือ เมื่อเช้านี้ก็เก็บได้ หนึ่งคุครับ ให้ดูบรรยากาศ ของไผ่บงหวานนะครับ หลังจากตัดแต่งครับโซนห้าเดือนครับ สูงท่วมหัวครับ สูงท่วมหัว ครับ วันนี้ก็ เป็นน้องหยกครับมาช่วย เราจะ ตัดกิ่งแขนง เล็กๆออกนะครับ ตัดจำเลยนะครับ นี่ครับเป็นต้นพันธุ์ ที่อ่าตอนนี้เพาะจากเมล็ดนะครับ จะมี อ่า เราปลูกสองอย่างครับ แบบเง่าฝังปลูกด้วย นี่จะเป็นแบบเง่าฝังปลูกครับข้างๆเง่าฝังปลูก การปลูกไผ่ เป็นพืชที่ปลูกง่ายโตไวครับ เจ็ดถึงแปด เดือนก็สามารถเก็บหน่อขายได้ครับ ก็มา อัปเดตครับ การเตรียมแปลง ที่จะทำ หน่อนอกฤดูครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของ ไผ่ บงหวานครับ และเราก็จะบันทึกนะครับเก็บข้อมูล นะครับการ ปลูกการดูแล แล้วก็การ เตรียมแปลงสำหรับทำหน่อนะครับ เพื่อเก็บไว้เป็น ข้อมูลนะครับของไร่เราด้วยแล้วก็ให้เพื่อนที่ สนใจนะครับ ที่อยากจะปลูกไผ่นะครับ ก็ สนใจอยากมาชมแปลงนะครับอยากจะมาชิมหน่อทั้งหน่อไผ่บงหวานไผ่ลวกหวานก็มาได้ครับที่ บ้านห้วยเดื่อ ตำบลดอนทันอำเภอเมืองจังหวัด หนองบัวลำพูครับ วันนี้ต้องขอกล่าวว่าสวัสดีครับ